รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ร่วมประชุมคณะทำงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันในกลุ่มประเทศอาเซียนก้าวไปสู่เป้าหมายอาเซียนปลอดหมอกควัน ตำรวจเชียงใหม่จับขบวนการค้าเฮโรอีนได้ของกลาง 14.3 กิโลกรัมมูลค่ารวมกว่า 14 ล้านบาท ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่เปิดประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรขอไข่พอพานจำนวน 301 หมายเลขสรุปยอดเงินประมูล 20 ล้านบาทนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สวัสดีค่ะติดตามข่าวสารในรอบวันกับข่าวท้องถิ่นนะคะประจำวันจันทร์ที่ 7 มีนาคม 2559 ค่ะติดตามข่าวสารผ่านทางหน้าจอแห่งนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ 18 นาฬิกาโดยประมาณค่ะเราเริ่มต้นกันด้วยข่าวสารรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะได้เดินทางมาร่วมประชุมคณะทำงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันนะคะในกลุ่มประเทศอาเซียนค่ะเพื่อที่จะได้ร่วมมือกันก้าวไปสู่อาเซียนปลอดหมอกควันค่ะวันนี้ที่โรงแรมฮอลิเดย์อินจังหวัดเชียงใหม่พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเปิดการประชุมคณะทำงานอาเซียนเพื่อยกร่างโรดแมปอาเซียนปลอดหมอกควันโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้แทนระดับอาวุโสระดับปลัดกระทรวงและอธิบดีระดับปฏิบัติงานจาก 10 ประเทศอาเซียนผู้แทนสำนักงานเลขาธิการอาเซียนและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในประเทศไทยพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์เปิดเผยว่าการประชุมในครั้งนี้เป็นความร่วมมือของประเทศสมาชิกอาเซียนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันอย่างยั่งยืนเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายการเป็นภูมิภาคอาเซียนปลอดหมอกควันตามถ้อยแถลงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 26 และ 27 ให้อาเซียนร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดและบูรณาการแก้ไขปัญหามลพิษจากหมอกควันข้ามแดนอย่างจริงจังเพื่อให้อาเซียนปลอดจากหมอกควันภายในปี 2563 นอกจากนี้ยังใช้โอกาสนี้ค่ะในการนำเสนอบทเรียนสำคัญนะคะในการแก้ไขปัญหาหมอกควันของภาคเหนือรวมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาของปี 2559 ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือปี 2559 พร้อมอนุมัติงบประมาณกลางค่ะวงเงินกว่า 93 ขออภัยค่ะวงเงินกว่า 93 ล้านบาทนะคะให้กับ 9 จังหวัดภาคเหนือในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าค่ะ ค่ะไปต่อกันที่เรื่องของยาเสพติดกันบ้างนะคะวันนี้ค่ะตำรวจเชียงใหม่ได้แถลงข่าวนะคะการจับขบวนการค้าเฮโรอีนค่ะได้ของกลางนะคะเป็นจำนวนมากหากมีการส่งออกไปยังจังหวัดต่างๆแล้วจะมีมูลค่ากว่า 14 ล้านบาทค่ะเช้าวันนี้ที่สถานีตำรวจแม่ปิงนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยพลตำรวจตรีประชารัตนพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจตรีมนตรีสัมมุนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่และพันเอกเกษมสุขตาคำรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตัวนายพัฒนพงษ์จันผุดอยู่บ้านเลขที่ 88 หมู่ที่ 8 ค่ะบ้านทำเนียบอำเภอคีรีรัตนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพร้อมของกลางเฮโรอีนชนิดผงบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกแบบใสค่ะมีสัญลักษณ์ตาสิงโตคู่เหยียบลูกโลกสีแดงจำนวน 41 ถุงน้ำหนักประมาณถุงละ 350 กรัมค่ะรวมแล้วนะคะประมาณ 14.3 กิโลกรัมค่ะโดยการจับกุมในครั้งนี้เกิดขึ้นภายหลังจากที่มีผู้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าถูกนายพัฒนพงศ์ว่าจ้างให้ไปยกรถที่จอดเสียอยู่ข้างโรงแรมฮอลิเดย์รีสอร์ทตำบลหนองจ๊อมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งคาดว่าจะมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องในการขนยาเสพติดจากภาคเหนือไปส่งยังภาคใต้นะคะเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นรถยนต์คันดังกล่าวค่ะพบพิรุธบริเวณ น็อตนะคะการชนด้านหลังค่ะจึงถอดออกดูพบว่าด้านข้างถูกเจาะเป็นช่องและเมื่อแกะออกภายในพบเฮโรอีนซุกซ่อนอยู่ในรถเก๋งยี่ห้อนิสสันค่ะหมายเลขทะเบียน 4 กไก่ กไก่ 8314 กรุงเทพมหานครจากการสอบสวนทราบว่าผู้ต้องหากำลังจะขึ้นเครื่องบินกลับไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะจึงนำกำลังเข้าจับกลุ่มภายในท่าอากาศยานเชียงใหม่โดยมีพยานหลักฐานคือภาพวงจรปิดนะคะของท่าอากาศยานเชียงใหม่และจากโรงแรมฮอลิเดย์รีสอร์ทค่ะตามโครงการ Police Eye นะคะที่แสดงให้เห็นว่านายพัฒนพงศ์เป็นผู้ครอบครองรถของกลางและยาเสพติดซึ่งต่อมานะคะทางผู้ต้องหาได้รับสารภาพค่ะว่าได้ร่วมกับชายชาวเขาไม่ทราบชื่อนะคะมีการซุกซ่อนเฮโรอีนไว้ในรถและพาไปชี้จุดที่บรรจุเฮโรอีนที่บริเวณตึกแถวในตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งจะได้รับค่าจ้างสำหรับการขนส่งยาเสพติดครั้งละ 250,000 บาทนะคะรับจ้างขนไปยังจังหวัดสมุทรสงครามค่ะเพื่อที่จะรอส่งต่อไปยังจังหวัดพัทลุงมูลค่าในพื้นที่นะคะอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านบาทถ้าเข้าไปถึงกรุงเทพจะมีมูลค่าสูงถึง 14 ล้านบาทค่ะโดยตกประมาณกิโลกรัมละ 1 ล้านบาทนะคะซึ่งครั้งนี้ทำเป็นครั้งที่ 2 แล้วค่ะโดยในครั้งแรกได้ทำในลักษณะเช่นเดียวกันคือได้ว่าจ้างให้ลากรถบรรทุกรถยนต์ที่เสียนำไปส่งที่จังหวัดสมุทรสงครามทั้งนี้ภายหลังจากการจับกุมตัวผู้ต้องหาทางเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนะคะส่งดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมทั้งจะเร่งดำเนินการสอบสวนขยายผลเพื่อตามจับกุมผู้ที่อยู่เบื้องหลังขบวนการค้ายาเสพติดต่อไปค่ะ ค่ะถือว่าเป็นกลอุบายนะคะของขบวนการค้ายาเสพติดที่ทำทุกวิถีทางค่ะเพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสุดท้ายก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ในที่สุดค่ะ ไปดูการมอบรางวัลนะคะสลากกาชาดค่ะการกุศลในงานฤดูหนาวที่ผ่านมานะคะผ่านมาแล้วค่ะคุณผู้ชมประมาณ2เดือนนะคะล่าสุดค่ะเมื่อวานที่ผ่านมา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนางมนสุดาชำนิประสาทนะคะก็ได้เป็นประธานในการมอบรางวัลใหญ่ค่ะนั่นก็คือรถยนต์นะคะรถเก๋งขออภัยค่ะเป็น รถเก๋งนะคะยี่ห้อมิตซูบิชิค่ะให้กับผู้ที่โชคดีในงานนี้ด้วยค่ะที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นะคะนางมนสุดาชำนิประสาทค่ะนายกเหล่ากาชาดก็ได้มอบรางวัลสลากกาชาดการกุศลนะคะพร้อมกับนายประจวบกันทิยะค่ะปลัดจังหวัดเชียงใหม่มอบรางวัลใหญ่นะคะเป็นรางวัลที่2ค่ะรถยนต์เก๋งยี่ห้อมิตซูบิชิแอททรานะคะให้กับผู้ที่โชคดีค่ะได้แก่หมายเลขสลาก 57009 นะคะผู้โชคดีที่มารับรางวัลก็คือนายวุฒิไกรสุภาพพจนาค่ะเป็นชาวตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ รางวัลที่3ค่ะเป็นรถจักรยานยนต์110 ซีซีค่ะ2คันนะคะก็ผู้โชคดีก็คือนายเกรียงไกรชูดวงค่ะเป็นชาวอำเภอสารพีนะคะแล้วก็อีกรางวัลก็คือนางสุดาลักษณ์พุทธพงศ์ค่ะเป็นชาวตำบลท่าสาราอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทั้งหมดก็ได้จับสลากกาชาดนะคะเมื่องานฤดูหนาวของจังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านมาค่ะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีค่ะก็ถือว่าเป็น รางวัลใหญ่นะคะในงานกาชาดจังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะปีนี้ท่านไหนที่พลาดค่ะก็ไปรอลุ้นกันในปีต่อไปได้นะคะสำหรับงานนี้ค่ะปิดท้ายกันด้วยยอดการประมูลทะเบียนรถเลขสวยของทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งทะลุเป้าเลยทีเดียวนะคะวันแรกค่ะสำหรับโฟ9นะคะก็มีผู้ที่ได้ไปครอบครองในราคาประมูล1ล้านบาทค่ะล่าสุดนะคะ2วันของการจัดการประมูลค่ะทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 5-6 มีนาคมที่ผ่านมานะคะยอดประมูลค่ะอยู่ที่20 ล้านกว่าบาทค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยวันสุดท้ายค่ะนายชาญชัยกีฬาแปงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าการเปิดประมูลทะเบียนรถเลขสวยครั้งที่ 17 หมวดอักษรขอไข่พอพานขุมทรัพย์เพิ่มพูนบารมีพร้อมพรั่งจำนวน 301 หมายเลขในวันที่ 5-6 มีนาคมที่ผ่านมาที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ DM Place โรงแรม DM Place จังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายจิรุตวิสารจิตรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นประธานค่ะมีผู้มาลงทะเบียนประมูลล่วงหน้ามากกว่า 500 รายนะคะและเดินทางมาลงทะเบียนหน้างานอีกจำนวนมากค่ะซึ่งการประมูลในครั้งนี้หมายเลขที่ได้รับความสนใจเป็นเป้าหมายของผู้ประมูลจำนวนหนึ่งคือหมายเลข 999 นะคะขออภัยค่ะหมายเลข49นั่นเองค่ะใช้เวลาเกือบ1ชั่วโมงในการเสนอราคาแข่งกันจนในที่สุดค่ะก็ได้ผู้ที่ได้ไปครอบครองนะคะก็คือคุณฉัตรพลสุนทรไพบูลย์เจ้าของร้านทองอินทรีทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะประมูลไปในราคา1ล้านบาทนะคะนอกจากนี้ยังมีหมายเลขทะเบียนเลขโฟตั้งแต่โฟ1นะคะไปจนถึงโฟ9ค่ะจำนวน9เลขหมายนะคะแล้วก็หมวดอักษรขอพอ1อีก1หมายเลขค่ะซึ่งผู้ที่ประมูลได้นะคะได้รับพระกิ่งธงชัยดอยสุเทพรุ่นเจ้าสัวพระเครื่องจักรพรรดิรุ่นที่1ค่ะ ในการประมูลทะเบียนรถเลขสวยของจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ค่ะก็มีการประมูลนะคะได้รายได้จากการประมูลกว่า 20,278,216 บาทค่ะซึ่งตั้งเป้าไว้เพียง15ล้านบาทเท่านั้นนะคะได้รับความสนใจจากผู้ที่ประมูลทั้งในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะรายได้ทั้งหมดนี้เราก็จะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนต่อไปค่ะ ค่ะรายได้จากการประมูลสูงถึง 20 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะในรอบนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะรายได้ทั้งหมดเราก็จะนำเข้าไปในกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปด้วยนะคะก็เป็นการจัดการประมูลครั้งที่ 17 แล้วค่ะของทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นะคะไปดูในเรื่องของหมอกควันค่ะคุณผู้ชมเช้าวันนี้นะคะปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่าค่า PM10 ค่ะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ยังคงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะคะก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันค่ะไม่เผานะคะเศษกิ่งไม้ใบไม้ภายในบ้านหรือว่าตามพื้นที่เกษตรต่างๆด้วยนะคะทั้งวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรต่างๆขยะต่างๆค่ะห้ามเผาเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วง60วันห้ามเผาค่ะหากมีการเผาเกิดขึ้นก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นเองนะคะที่สำคัญค่ะก็จะสร้างหมอกควันให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ต้องขอความร่วมมือในช่วงนี้นอกเหนือจากปัญหาหมอกควันแล้วก็ไฟป่านอกเหนือจากการห้ามเผากันแล้วนะคะก็ต้องขอความร่วมมือในการประหยัดน้ำค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากช่วงนี้เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าจะเข้าสู่ในช่วงของฤดูร้อนค่ะซึ่งเป็นช่วงที่แห้งแล้งที่สุดนะคะในขณะนี้น้ำเราก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันประหยัดน้ำกันด้วยนะคะทั้งหมดนี้คือข่าวสารในข่าวท้องถิ่นวันนี้ค่ะติดตามข่าวสารได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 แห่งนี้เวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ